อุ้ย
เหยินหวงเหยินหวง
เหยินหวงเหรอแซมมี่อ้วนมากอ่ะ แซมมี่ ตัวใหญ่มาก <laughs> แซมมี่ลูกอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มากเลย แซมมี่ ทำไมตัวอ้วนขนาดนี้อ่ะ
ไปไป
ไปแล้ว แซมมี่
โอ้โหไอ้งามไส้
เอ้ยนี่ เหยิน <laughs> เหยิน
ลง นั่งลงกัน
โอ้ยแซมมี่ทำไมอ้วนขนาดนี้ลูก
เดี๋ยว
หนูอ้วนมากเลยลูก
มึงจะเหมือนแบบในพวก <laughs> พิกเก็ตแล้วนะ เดี๋ยว
แซมมี่อ้วนมากเลยลูก
เดี๋ยว แซมมี่นั่งลง นั่งลง
<laughs>
นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงไป นั่งลงนั่งลง ปากเหม็น
อุ้ยโมจะกัดไหมแก
ดูว่า
โมอย่ากัดนะโมจำได้ไหม โมอย่ากัดนะลูกกลัวมากเลยว่า โม
นะมือก่อน
โม
ขอมือก่อนลูก
เฮ้ยเฮ้ยแกอย่ามาทำนี้ฉันกลัว สวัสดีครับ
นี่ครับ
โม
อ้าวโหนอนแล้ว
โมจำได้ไหมลูกโมจำได้เนาะโมจำเสียงได้เนาะ
เดี๋ยวโม่ไปทางนี้ไหนวะ
เฮ้ยก็
ไปไปไป
โมเนี่ยปกติเห็นใครจะเข้างับอย่างเดียวอ่ะ เอ้ยนานพี่โมไปไหนพี่โมไปไหนแล้ว
โอ้เที่ยงหนุกเลย
ปล่อยเลย ถึงแล้วนะคะเขาฉกรรจ์นี่อันนี้บ้านเพื่อน บ้านเพื่อนนะคะทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงเขาเรียกอะไรนะ เครื่องเสียงกลางแจ้งกิจการดีมากเลยลูกค้าทั้งมีทั้งตราดจันทบุรีเยอะเพียบมากเลย นี่ถึงแล้ว นี่นะคะอันนี้ร้านของเพื่อน แซมมี่ อันนี้นะคะบ้านของเพื่อนอยู่ติดเขาฉกรรจ์เลยบรรยากาศดีมากเอาไว้แบบ มีที่สำหรับให้แซมมี่แล้วก็ อีก2ตัวเนาะ เล่นกัน มีลานวิ่งกว้างมากมายเลย แซมมี่ แซมมี่ มา ปล่อยก็ปล่อยดิปล่อยแซมมี่ มา แล้วเร็ว มา ไม่โอ้โหไม่สน มาแล้วนะ แซมมี่มาแล้ว ไม่สนเลย แซมมี่ไม่สนเลย ยังไงแซมมี่ฉี่เหรอ อ้วนมากอะแซมมี่ไม่สนใจเลย อ้วนมากอะ ดูดิ โม โม
นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง
ไม่นั่งเลยอ่ะเฮ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นขึ้น
<laughs> เหยิน
นี่นี่
เหยินไม่เหมือนไม่เหยินไม่เหมือนชิสุเลยอ่ะตอนเนี้ย เหยินไม่เหมือนชิสุเลยอ่ะ
ชิสุไก่
เออ ดูดิ
เวลาขนมันมาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันพัน
มันเป็นพันๆใช่ไหมยอดยอด
เป็นก้อนเลย
ดูเหยินอย่างไวอ่ะแซมมี่ไม่ทันอ่ะ โม่ไม่เอากับเขาด้วยเหรอโม่อ่ะ